ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอสู่ช่อง Puifaii day กันอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวเคสโทรศัพท์และ เรียนมหาลัยแต่ว่ามาเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่องเรียนมหาลัยและเคสโทรศัพท์ที่สำคัญบอกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเคสโทรศัพท์กับและเรียนมหาลัยของเราซึ่งอาจจะแปลว่าที่ลักษณะรูปแบบไหนก็คือหน้าตาก็ดีนะใส่แต่ว่าหน้าสวยของเราหน้าหล่อจะเป็นเกี่ยวกับเดินทางไปเรียนมหาลัยเมื่อวานหนูไปเรียนไปแล้วใช่ไหมทุกคนเมื่อวานเรียนวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างสนุกดีก็ก็คือแบบว่าไม่ถึงเขาด้วยว่าไฟฝันก็อยากจะไปพากย์แต่ว่าสิ่งแย่ได้อย่างไรไปดูไปดูเคสโทรศัพท์กันดีกว่าค่ะ มาดูเคสโทรศัพท์กันดีกว่าคือนะคะเคสโทรศัพท์อันใหม่นะคะ คือรูป รูปรูปคือรูปอาจจะเป็นเคสโทรศัพท์ก็คือ Lotso เคส Lotso นะคะมีสตรอเบอรี่ใช่ไหมทุกคนสตรอเบอรี่แบรนด์นะคะว่าราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซึ่งอาจจะว่าเคสนี้โทรศัพท์บอกบอกกันด้วยว่าเคสคือเคสโทรศัพท์คือ Lotso ใช่ไหมแต่ว่าคู่แหละแต่ว่าใครใส่ไปเที่ยวไปใส่ไปเรียนมหาลัยได้ก็ซึ่งอาจจะว่าใส่ไปงานเลี้ยงไปงานแต่งได้ด้วย ที่สำคัญบอกว่าใส่แบบไหนรูปลักษณะอีกด้วยเช่นกัน ต่อไปนะคะนี่คือเคสอันใหม่นะคะเคสคือเคสแบบรูป Toy Story นะคะ ทีละเคส Toy Story คือที่ของเราเคส Toy Story นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมทุกคนอาจจะว่ามาใส่ไปเรียนแล้วไปใส่ไปเที่ยวก็ได้ ที่สำคัญบอกว่าใส่ใครค่ะไปในขนาดนะคะว่าทุกคนนอกจากนี้อันนี้ก็คือรูปเอเลี่ยนรูปบัสไลเยียร์รูปลอสโซ่นะรูปฟอกกิ้งประมาณนี้ซึ่งอาจจะว่าคุณรักใส่แต่ว่าใส่ได้ทุกวันนะคะแต่ว่าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมของเราซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับได้อีกด้วย ซึ่งเกี่ยวกับเรียนมหาวิทยาลัยสองคู่นี้สองสองเคสสองอันอันใหม่ล่าสุดก็คือ อันนี้คืออันนี้คือเคสลอสโซและเคส Toy Story ซึ่งว่าสองสองอันสองสองอันสองอันละสองร้อยบาทนะคะว่าสองอันสองร้อยบาทใช่ไหมทุกคน แล้วก็นี่คู่กันด้วยนะน่ารักนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับเรียนมหาลัยและโตโตนั่นเอง แบบว่าไม่ถึงก็ด้วยว่าที่ไปแบบว่ามันจะว่าเกิดขึ้นแล้วจะไปอีกด้วย ดูอย่างนี้ละเอียดว่ามันเป็นเกิดขึ้นแล้วจะว่าคงไปอีกด้วย ซึ่งเกี่ยวกับเรียนมหาลัยกันดีกว่าไกลว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรียนมหาลัยใช่ไหมเขาจะว่าเรียนมหาลัยของเราว่าปีหน้าหนูจะเรียนต่อมหาลัยแล้วเย่ปีหน้า แต่ว่าเรียนดีมากกว่าปีนู่นอีก ปีนู่นก็ไม่ไม่ไม่ปีนู่นแล้ว มันไม่ดีใช่ไหมแบบว่าอาจจะว่าคนอธิบายแล้วก็คือการเรียนรู้แต่ว่าปีหน้าหนูได้เรียนต่อมหาลัยแล้วนะคะ เย่นะคะ แต่ว่าก็ ประมาณนี้ก็จำได้ไหมก็แบบว่าที่จริงก็คือแต่ว่าแบบใจอีสำคัญ ก็ถึงเรียนรู้ก็ได้ได้แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือแล้วว่าแล้ววันที่วันวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนปีนี้ พ่อแม แม่ให้หนูไปสมัครเรียนมหาลัยนะคะ ที่มหาลัยนอกกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตปีสมัครเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมก็แปลว่าเคสนี้ก็คือแบบอ่ะก็ภูมิใจ และตัวหนูพ่อแม่ให้หนูเรียนแล้วนะจ๊ะปีหน้าให้หนูเรียนใช่ไหมขอสั่งครูสัมภาษณ์เลยใช่ไหมแต่ว่าก้าวหน้า <laughs> ก้าวหน้าอีกแล้วแต่ว่าเขาก็จะหมายว่าสมัยนี้ก็คือใช้ชีวิตนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นของเราด้วยก็คือแบบว่าแบบนี้ด้วย นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามีเคสโทรศัพท์อันนี้คือรถตู้ใช่ไหมนี่ก็คือรถตู้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นลักษณะไงคู่นี้ก็แบบว่าเราใส่กันใช่ไหมแต่ว่าซึ่งขนาดเนี้ยก็คือว่าสิ่งสำคัญบอกว่าจำได้ใช่ไหมแล้วก็มีความฝันแล้วแต่ว่าเราไปใส่ไปในนะจะใส่เคสไอดีนะ อันนี้ก็ดีกว่าแล้วก็มีไว้ติดใจที่ที่หลังแล้วแต่ว่าครั้งเคยแล้วก็มีความหมายว่าการเรื่องราวอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าโครงการด้วยว่ามันจะอธิบายยังไงนะจ๊ะ ซึ่งอธิบายไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าอธิบายการกวาดไปแล้วนะว่าการเรียนรู้มหาลัยแล้วก็มันจุดนี้ก็คือลูกชอบในคณะบริหารธุรกิจใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นของเราด้วยเพราะว่าขอแปลแปลว่าอะไรใช่ไหมแปลว่าของเราด้วยก็จำได้ใช่ไหมแต่ว่า แล้วก็สัพพีอีกอ่ะแต่ว่าไม่ถึงเขาด้วยว่าอธิบายไปแล้วเดี๋ยวว่านโยบายก็คือการเรียนรู้มหาลัยแล้วว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่ามันจะไปจำได้ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นเวอร์เวอร์ด้วยก็มีความไทยแต่ว่าอะไรอีกแล้วจากว่าอะไรใช่ไหมคะทุกคนนะคะนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆหนูก็เรียนมหาลัยกันหมดแล้วก็แบบจากว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้ก็คือแปลว่าการเรียนก็คือก็ดีนะ ปีหกเจ็ดก็เรียนขึ้นปีหนึ่งปีหน้าเรียนปีหนึ่งแล้วใช่ไหมส่วนเรียนส่วนหกไปก็เรียนขึ้นปีสองส่วนหกเก้าก็ขึ้นปีสามส่วนเจ็ดซื้อก็ขึ้นปีสี่แล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าหนูเรียนจบปริญญาตรีก็เลยต้องเรียนปริญญาโทไปเลยเพราะว่าก็คือภูมิใจได้ตัวเองนะหนูจะได้เรียนต่อปริญญาโทปีปีปีเจ็ดห้าใช่ไหมเพราะว่าเรียนปริญญาโท ปริญญาโทก็คิดอะไรก็ดีดีเท่านั้นนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะอาจจะเป็นใบรับสมัครแล้วก็ใบมหาวิทยาลัยว่ามหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพใช่ไหมก็คือต้นนี้ดูแผนที่ต่างๆแต่ว่าแผนที่ในอีสมบูรณ์ด้วยก็คือชิ้นนี้สำคัญที่สุดก็คือไปดูกี่กติกาได้ง่ายนะคะว่ามันเป็นเรื่องราวของตัวนี้เลยนี่ไงนะคะ ก็คือมีความหมายว่ามีคณะไหนนะคะหนูชอบเรียนมหาลัยคณะไหนนะคะคือคณะบริหารธุรกิจนะคะสาขาวิชาการจัดการนะคะว่าถ้าถ้าหนูถ้าถ้าหนูเรียนจบปริญญาตรีก็เรียนปโทได้ด้วยจ้ะ ซึ่งปิดท้ายกันด้วยว่าถ้าหนูเรียนถ้าหนูเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะก็เรียนคณะบริหารธุรกิจใช่ไหมสาขาการบัญชีก็คือแบบว่าอาจจะใช่ไหม จบปุ๊บปั๊บนะคะเพราะว่ามันเป็นหายย่อยเรื่องหรือย่อยเรื่องอะไรให้ย่อยหายไปก็ ขอให้หนูตั้งใจเรียนภาษาทูขอให้หนูตั้งใจเรียนนะจะได้จะได้ไม่ต้องแข็งแข็ง แล้วก็จุดหมายว่าพัฒนาการเรื่องราวกับเคสโทรศัพท์ก็ได้ด้วยเคสโทรศัพท์หนูมีเคสเพชรเยอะมากเลยเคสโทรศัพท์หลายแบบแบบมีเพชรของเราแต่ว่าจำได้ว่าอีกด้วยกันจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเคสโทรศัพท์และเรียนมหาลัย ซึ่งบอกว่าอาจจะแปลว่าก็จะเป็นเคสโทรศัพท์และเรื่องเรียนมหาลัยใช่ไหมแต่จะว่าป้าเลยเป็นที่ช่วยนะคะ เพราะว่าจำได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็อธิบายไปแล้วก็คือมีความหมายยังไงว่า อาจจะไปจำได้ว่าว่าไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ค่ะทำดูคลิปทุกวันนะคะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะอย่าติดตามด้วยนะคะ ของเรานะติดตามด้วยซาของเรา คือแปลว่าอะไรอีกใช่ไหมแต่ว่าคือของเราใจถึงใจของเราตัวหนูเอง เราก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมก็คือคำบรรยายขอให้หนูตั้งใจเรียนปีหน้าหนูจะได้เรียนต่อมหาลัยแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอต้อนรับพี่กันค่ะ